ก็กินยาลดไข้เห็นไหมครับ จริงๆร่างกายกำลังจะสร้างภูมิต้านทานขึ้นมาตามหลักเกณฑ์กฎเกณฑ์ของธรรมชาติ ตรงนี้ลุงจะบอกว่าเป็นวัคซีนหรือเป็นซูเปอร์วัคซีนประจำตัว โดยกฎเกณฑ์ธรรมชาตินะครับ พอไปหาฝั่งวิทยาศาสตร์ปุ๊บเขาก็กินยา ลดไข้ เห็นไหม คล้ายๆ เหมือนกับต้นไม้กำลังขึ้นดีๆมาเด็ดยอดซะอย่างนี้นึกออกไหมครับ ต้นไม้กำลังเจริญเติบโตแผ่กิ่งก้านสาขา เขาก็มาเล่นเด็ดยอดไปดื้อๆอย่างเงี้ย มันก็ด้วนสิครับ พยายามนึกอย่างนี้ให้ได้ครับ เพราะฉะนั้นต่อไปนี้ นะ เข้ามาสู่ธรรมชาติให้ได้ แล้วก็ทำให้ร่างกายของเรามันตัวร้อน ตัวร้อน ตัวร้อนนะฮะ ตัวร้อนมันก็จะ burn burn ไปว่าลุกไหม้เผาไหม้ มันจะเจริญไวด้วยครับ เจริญเติบโตแบบสมส่วนด้วยนะครับ อ่าคำว่าสมส่วนนี้เนี่ย เด็กๆ อายุสิบสี่ สิบห้าเนี่ยเริ่มทำนะ เห็นไหมครับ แล้วจะได้เติบโตอย่าง